Good morning, everyone. Today learning by Teacher Pim, subject English, content animals. Do you know animal? สวัสดีนะคะ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูพิมพ์จะมาสอนในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง animals หรือว่าสัตว์นะคะ เรารู้จักสัตว์อะไรบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ สัตว์ที่นักเรียนเห็นนะคะ ในภาพมีสัตว์ประเภทต่างๆ สัตว์เหล่านี้จะมีทั้งในสวนสัตว์และเป็นสัตว์เลี้ยง นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะว่าสัตว์เหล่านี้คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านอย่างไร สะกดอย่างไร แล้วสัตว์เหล่านี้มีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งครูจะสอนในบทเรียน Vocabulary V O C A B U L A R Y อ่านว่า vocabulary แปลว่าคำศัพท์ ภาพที่นักเรียนเห็นคืออะไรคะ เป็ดใช่ไหมคะ เป็ดภาษาอังกฤษอ่านว่า duck มีตัวสะกดดังนี้ D U C K duck เป็ด ภาพที่สองนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง ภาพนี้ก็คือแมวนั่นเอง ภาษาอังกฤษอ่านว่า cat C A T cat แมว ภาพที่3นะคะ เรารู้จักกันดี นั่นก็คือปลา ปลาเป็นสัตว์เลี้ยงเช่นกันกับแมวนะคะ ภาษาอังกฤษของปลา อ่านว่า fish มีตัวสะกดดังนี้ F I S H fish ปลา ภาพที่4นะคะ ที่นักเรียนเห็น อันนี้เราก็รู้จักกันดี นั่นก็คือกระต่าย บางบ้านอาจจะเลี้ยงกระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงได้ กระต่ายภาษาอังกฤษอ่านว่า rabbit ซึ่งมีตัวสะกดดังนี้ R A B B I T rabbit กระต่าย ภาพที่5นะคะ เป็นสัตว์ที่สวยงามอีกประเภทหนึ่ง เราจะเจอในสวนสัตว์ สัตว์ประเภทนี้ก็คือกวางนั่นเอง กวางภาษาอังกฤษอ่านว่า deer มีตัวสะกดดังนี้ D E E R deer กวาง ภาพที่ 6 นะคะ เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งเป็นสัตว์ที่สวยงาม จะเจอตามดอกไม้ เนื่องจากสัตว์ประเภทนี้จะชอบไปหาอาหารจากเกสรดอกไม้ สัตว์ชนิดนี้ก็คือผีเสื้อนั่นเอง ผีเสื้อภาษาอังกฤษอ่านว่า butterfly มีตัวสะกดดังนี้ B U T T E R F L Y butterfly แปลว่าผีเสื้อ ภาพที่ 7 สัตว์ประเภทนี้ชอบกินกล้วยเป็นอาหาร สัตว์ประเภทนี้ก็คือลิงนั่นเอง ลิง ภาษาอังกฤษอ่านว่า monkey มีตัวสะกดดังนี้ M O N K E Y monkey ลิง ภาพที่ 8 เราจะได้ยินชื่อเสียงของสัตว์ประเภทนี้ว่าเป็นเจ้าป่า สัตว์ประเภทนี้ก็คือสิงโตนั่นเอง สิงโตภาษาอังกฤษอ่านว่า lion มีตัวสะกดดังนี้ L I O N lion สิงโต ภาพที่ 9 เราจะเจอสัตว์ชนิดนี้ออกหากินเป็นฝูง สัตว์ชนิดนี้ก็คือนกนั่นเอง นกภาษาอังกฤษอ่านว่า bird มีตัวสะกดดังนี้ B I R D bird นก ภาพที่ 10 เราจะเห็นสัตว์ชนิดนี้มีลักษณะพิเศษคือมีคอยาวมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น สัตว์ชนิดนี้ก็คือยีราฟนั่นเอง ยีราฟภาษาอังกฤษอ่านว่า giraffe มีตัวสะกดดังนี้ G I R A F F E giraffe แปลว่ายีราฟ ภาพที่ 11 ภาพที่เราเห็นเป็นสัตว์ที่ดุร้าย สัตว์ประเภทนี้ก็คือเสือนั่นเอง เสือภาษาอังกฤษอ่านว่า tiger มีตัวสะกดดังนี้ T I G E R tiger เสือ ภาพที่ 12 สัตว์ประเภทนี้ชอบอยู่ในป่าใหญ่ นั่นก็คือช้างนั่นเอง ช้างภาษาอังกฤษอ่านว่า elephant ซึ่งมีตัวสะกดดังนี้ E L E P H A N T elephant ช้าง หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ animals ก็คือเรื่องสัตว์ ต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ เราลองมาดูประโยคซิว่า ประโยคที่เราจะถามเพื่อนๆของเราว่าเขาชอบสัตว์อะไร หรือไม่ชอบสัตว์อะไร มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ What animal do you like? เป็นการถามนะคะว่าคุณชอบสัตว์ประเภทไหน ถ้าเราชอบสัตว์ประเภทไหน ให้เราตอบว่า I like แล้วตามด้วยชื่อสัตว์ประเภทนั้น อย่างเช่น I like bird แปลว่าฉันชอบนก แล้วเราอาจจะถามเพื่อนเรากลับว่า คุณชอบนกไหม เป็นการถามกลับ เช่น Do you like bird? ถ้าเพื่อนเราชอบ เขาจะตอบเราว่า Yes, I do ก็คือเขาชอบนก แต่ถ้าเขาไม่ชอบ เขาอาจจะตอบเราว่า No, I don't ก็คือไม่ได้ชอบนกเหมือนที่เราชอบ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคง่ายๆ ที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับการชอบว่าสัตว์ประเภทต่างๆ เราชอบไหม หรือเพื่อนเราชอบไหม เป็นการถามง่ายๆ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ไปแล้ว ซึ่งเป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะที่มีอยู่ เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมค้นคว้าได้ หรือเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคต่างๆ เพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบเนื้อหาของการสอนเรื่อง Animals ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ผ่านทางช่องทาง YouTube โรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.
You always tell me how you feel. That's some real sim shit, but no willing.